การทำบุญทำกุศล ให้รู้จักบุญจบของทำบุญอธิษฐานรับพร คำสอนหลวงปู่ดู่พรหมปัญโย การทำบุญทำกุศลนั้น โปรดอย่านึก ว่าจะต้องหอบข้าวหอบของไปใส่บาตรที่วัดทุกวัน หรือบุญจะเกิดได้ ก็ต้องทอดกฐินสร้างโบสถ์สร้างศาลา และอื่นๆอย่างที่เขาโฆษณาขายบุญกันทั้งทางวิทยุ หนังสือพิมพ์ และใบเรี่ไรกันเกลื่อนกราด จนรู้สึกว่า จะต้องเป็นภาระ ที่จะต้องบริจาคเมื่อไปวัดหรือสำนักนั้นๆเป็นประจำ บทสวดมนต์ชื่อพระพุทธชัยมงคลคาถา ที่คนต้นด้วยผาหุง มีอยู่ท่อนหนึ่ง กล่าวถึงพระพุทธเจ้าทรงชนะมาร คือกิเลสว่า ทานาทิธรรมวิธินา ชิตวามุนินโท แปลว่า พระพุทธเจ้าผู้ทรงเป็นจอมปราชญ์ ทรงชนะมารคือกิเลส ด้วยวิธีบำเพ็ญบารมีธรรม คือความดี มีการบริจาคทานเป็นต้น พระพุทธเจ้าทรงสอนการทำบุญทำกุศล ด้วยการให้ทานรักษาศีล และสวดมนต์เจริญสมาธิภาวนา ให้ทานทุกวัน ให้ทำลายความโลภคือกิเลสทุกครั้ง รักษาศีลเจริญภาวนา เพื่อทำลายความโกรธความเห็นแก่ตัว ให้ใจสะอาดใจไม่เศร้าหมอง มองเห็นบาปบุญคุณโทษได้ทุกครั้ง ทำได้ดังนี้จึงชื่อว่า ทำตามพระพุทธเจ้า และก่อนที่ท่านผู้มีศรัทธาทั้งหลายนั้นจะถวายของแก่พระภิกษุสงฆ์ ก็มักจะมีการอธิษฐานหรือที่เรียกกันว่าจบของ บางคนจบนานบางคนจบช้า หลวงปู่ดู่ท่านบอกว่า ท่านให้ข้อคิด ว่าก่อนที่เราจะถวายให้จบมาเสียก่อนจากบ้าน เนื่องจากพอมาถึงวัด มักจะจบไม่ได้เรื่อง คนมากมายเดินไปเดินมา จะหาสมาธิมาจากไหน เราจะทำอะไรก็ตามอธิษฐานไว้เลย เวลาถวาย จะได้ไม่ล่าช้าเสียเวลาคนอื่นเขาอีกด้วย บางคนนะก็ขอไม่รู้จบ ให้ตัวเองไม่พอให้ลูกให้หลาน จิตเลยสายหาบุญไม่ได้ การที่หลวงปู่ให้จบก่อนนั้น มีความประสงค์ให้ตั้งเจตนาให้ดี บุญที่ได้รับจะมีผลมาก ญาติโยมจึงกราบเรียนหลวงปู่ว่า ควรอธิษฐานอย่างไรเจ้าคะ หลวงปู่ท่านตอบว่า การอธิษฐานน่ะ อธิษฐานให้พ้นทุกข์ หรือขอให้พบแต่ความดีตลอดไปจนพ้นทุกข์ ถ้าเป็นบาลีก็ว่า สุทินังวัตเมทานัง อาสวะขยาวหัง นิพพานะปัจจโยโหตุ คนเราจะพ้นทุกข์ได้ ต้องพบกับความดี มีความสุขใช่ไหม ไม่ต้องอธิษฐานให้ยืดยาวหรอก เมื่อทำบุญแล้วมักจะมีการรับพรจากพระ มีการกรวดน้ำ บางทีไม่ได้เตรียมไว้ ต้องวีหากันให้วุ่นวาย หลวงปู่ก็บอกว่า ใช้น้ำจิตน้ำใจของเรากรวด เขาเรียกว่ากรวดแห้ง ไม่ต้องกรวดเปียก เรื่องการกรวดเปียกเขาเริ่มมาตั้งแต่สมัยพระเจ้าพิมพิสาร เมื่อถวายของพระพุทธเจ้าแล้ว ท่านกรวดน้ำให้เปรตญาติพี่น้อง ที่มาร้องขอบุญจากท่าน ตอนแรก ท่านไม่รู้เลยทูลถามพระพุทธเจ้า ที่เขาเรียกว่า ทุสะนะโส คือหัวใจเปรตนั่นเอง หลวงปู่ท่านตอบเพื่อให้คลายกังวล สำหรับผู้ที่ไม่มีเวลากรวดน้ำ เช่นคนที่รีบใส่บาตรก่อนจะไปทำงาน ส่วนการอธิษฐานรับพรนั้น ท่านแนะนำว่าข้าพเจ้าขอรับพรที่ได้นี้ ขอให้ติดตัวข้าพเจ้าตลอดไปในชาตินี้และชาติหน้า แล้วก็อธิษฐานเรียกพระเข้าตัว เวลามีพิธีอะไร ตัวอย่างเช่น เวลาเขาปลุกเสกพระ เราก็สามารถรับพรจากพระองค์ไหนๆก็ได้ทั้งนั้น การสำรวมกายวาจาใจจึงเป็นสิ่งสำคัญเมื่อมีพิธีกรรมทางสงฆ์ เพราะบ่อยครั้งที่ขณะพระให้ศีลหรือให้พรญาติโยมบางคนก็เริ่มคุยแข่งกับพระ เสียงโยมเมื่อรวมกันดังกว่าเสียงพระเสียอีก ตนเองไม่ได้บุญยังไม่พอ แต่กลับไปสร้างความรำคาญให้ผู้อื่น เรียกว่าการขัดบุญที่ผู้อื่นพึงได้รับ หลวงปู่เคยพูดว่า ระวังให้ดี เดี๋ยวจะเกิดเป็นตะเข้ขวางคลอง ขอให้พบแต่ความดีไม่มีความทุกข์ หลวงปู่ดูแนะคำอธิษฐานเวลาทำบุญ คำเดียวสั้นๆได้ผลดี ครอบคลุมทั่วถึงทุกๆประการ เวลาทำบุญควรอธิษฐานอย่างไร คนส่วนใหญ่เวลาทำบุญ ก็มักจะอธิษฐานว่า ชาตินี้ขอให้รวย ชาตินี้ขอให้สุขภาพแข็งแรง ขอให้ได้เลื่อนยศตำแหน่ง แต่ที่จริง มีคำอธิษฐานที่ง่าย สั้น ครบวงจร และเป็นประโยชน์ครบถ้วนกว่ามาก หลวงปู่ดูพรหมปัญโย เคยสอนเรื่องนี้ไว้ ว่าเวลาทำบุญ ให้อธิษฐานสั้นๆไปเลยว่า ขอให้พบแต่ความดี ไม่มีความทุกข์ นิพพานะปัจจโยโหตุ เพราะคำว่าความดีนั้น รวมครบหมด ทั้งรวย สุขภาพดี มียศตำแหน่ง มีคนรักและเมตตา ส่วนความทุกข์นั้น ก็หมายถึงต้องตัดสิ่งไม่ดีออกหมดทุกอย่าง ไม่มีทุกข์ ไม่มีโรคภัย ไม่มีอุปสรรค ไม่มีศัตรูเป็นต้น และที่สำคัญ การพบแต่ความดีนั้นสำคัญมากๆ ดังนั้นค่ะ เวลาทำบุญครั้งใด ขอให้ท่านอธิษฐานง่ายๆก็ได้ เช่นกันว่า ขอให้พบแต่ความดีไม่มีความทุกข์ นิพพานะปัจจโยโหตุ เพราะถึงแม้ว่าเราจะขอพรจนร่ำรวยได้จริง แต่ถ้าไม่มีความดี เงินนั้นเราอาจเอาไปเล่นพนัน ไปซื้อยาบ้ายาเสพติด สุดท้ายก็ไปนรก แม้จะมียศตำแหน่ง แต่ถ้าปราศจากความดี ก็อาจเอาตำแหน่งไปข่มเหงรังแกผู้อื่น คดโกงประเทศชาติ นรกก็เป็นที่ไป หรือแม้แต่จะมีคนรักคนเมตตา แต่ถ้าหากเราไม่ดี เราก็อาจกลายเป็นคนเจ้าชู้ หลอกคนนั้นคนนี้ให้มาหลงรัก สุดท้ายก็ทะเลาะตบตีกันไป และสุดท้ายนั้นก็ไปนรกกันทั้งหมู่ การขอให้พบความดี จึงถือเป็นพรอันสำคัญ เพราะผู้ที่จะทำความดี ต้องมีปัญญาพอที่จะรู้ว่า ความดีนั้นมีประโยชน์อย่างใด ดังนั้นเมื่อมีปัญญาแล้ว แม้จะเกิดมาจน ก็ใช้ปัญญาหาเงินจนรวยได้ แม้จะเกิดมาต่ำต้อย ก็ใช้ปัญญา หางานหายศ หาตำแหน่งมาได้ไม่ยาก หรือแม้จะเกิดมาไม่มีใครรัก แต่หากมีปัญญารู้จักพูดจา ใครๆก็จะหันมาหลงรัก และที่สำคัญ เมื่อคุณมีปัญญาก็รู้ว่า ความชั่วนั้นไม่มีประโยชน์และไม่ควรทำ ความดีมีแต่ประโยชน์และควรทำอย่างยิ่ง ดังนั้นจึงเป็นผู้ที่มีความสุขทั้งโลกนี้และโลกหน้า มีแต่สุคติเป็นที่ไป ไกลอยู่ใกล้ก็มีความสุข ส่วนคำว่า นิพพานะ ปัจจโยโหตุ ที่โบราณอาจารย์ท่านให้อธิษฐานแบบนี้ก็แปลว่า จงเป็นพละวะปัจจัย แก่การเข้าถึงนิพพาน เพราะชีวิตในสังสารวัฏอันยาวไกลนี้ มันแสนอันตราย ด้วยอวิชชาที่ครอบงำสรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ทำให้ชีวิตหลงผิดไปทำผิดพลาด ก็จึงต้องมีคำอธิษฐานนี้กำกับไว้เสมอ เพื่อที่จะทำให้เรานั้น พ้นทุกอย่างอย่างแท้จริง